โอ้ย กูถามจริงไอ้เหี้ยเวลาเล่นเราอยากเลิกจริงๆเนาะ ไปหมดเลย เติมด่วนเติมไวปลอดภัยไม่มีชิ่งจัดเลยที่เปทูวินเสริมดวงได้ไม่จบไม่สิ้นเพราะเปทูวินมีแพ็คให้ฟินมากมายราคาโคตรถูกจ่ายสบายจะรอช้าอยู่ใหญ่ต้องเปทูวินเอาละครับผมและสำหรับคนที่ไม่อยากจะตาบอดนะครับสำหรับการดูช่องของผมว่าช่องของผมมันมีแสงสะท้อนต่างๆเยอะแยะมากมายผมแนะนำเป็น Ophtus Zero เลยนะครับผมสำหรับผมเนี่ยใช้มาเป็นหมื่นล้านปีแล้วนะครับผมต้องบอกเลยไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงขับรถกินข้าวแม้แต่นอนหลับผมก็ใส่ครับและอย่าลืมใส่ key code ผมด้วยนะครับผมลดทันทีหนึ่งร้อยบาทเลยนะครับผม ไม่ติดเลยวะ อ้าวเฮ้ยเพื่อนคีย์บอร์ดเป็นไรอะ เป็นอะไรเนี่ยพิมพ์ไม่ติดเลยอะพังแล้วมั้งทำไมไม่เข้า Mercular หาของดีๆล่ะเดี๋ยวนี้ก็ใช้กันแต่ Mercular ทั้งนั้นแหละก็ใช้แล้วเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย
เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย ไม่ใช่ละ
ก็เพราะว่า Mercular เขามีแต่ของดีๆ gadget สดใหม่หูฟังร้อนๆโน้ตบุ๊ก พี ซี ราคาก็ถูกใจจัดส่งถึงไวทันใจพี่ๆก็จัดไปเลยซื้อ Mercular เลยครับ Mercular Mercular gadget ที่ใช่ยังไงก็ Mercular จำให้ดีนะครับที่เดียวจบครบทุกไอเดียถ้า gaming gear ต้อง Mercular เลยครับก สวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับ channel naklas ไลฟ์นะครับผมและวันนี้เราอยู่ในเกม Night Crows นะครับผมซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกๆคนมาตีบวกนะครับเรียกว่าตีบวกประดับคือคนไม่ดูแล้วว่าคลิปกูเขาบอกเขาไปดูสดกันแทนแล้วอะคือในคลิปในช่องนี้แทบจะไม่มีคนดูไว้พวกมึงมาดูกันบ้างดิครับมาดูมากดไลค์กันบ้างแล้วไม่ทำคลิปต่อไปไม่เปิดออนไลน์แล้วนะเออนะครับยอดคลิปวิวตกนะเนี่ยยอดวิวคลิปตกเออแต่ยอดไลค์ก็ยังโอเคอยู่นะครับเพราะว่าเขาบอกเขาดูแล้วไงเขาเกียจไปดูในในคลิปกันนะครับผมไม่ได้นะต้องอุดหนุนคนละหนึ่งครั้งหนึ่งทีก่อนเลยนะครับผมนะอ่ะซึ่งวันนี้นะครับผมได้เตรียมมาทั้งหมดยี่สิบสองนี่ยี่สิบสองอันยี่สิบสองบวกสิบสองนะครับสิบสองบวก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 สิบเอ็ดบวกแปดสิบแปดคูณได้ทั้งหมดแปดร้อยห้าสิบแปดอันทุกคนคิดว่าถ้าเราจะตีของสักชิ้นหนึ่งโดยเรามีวัตถุดิบแปดร้อยห้าสิบแปดอันเนี่ยให้กูได้ไหมบวกแปด รอดูครับว่าจะได้หรือเปล่า ถ้าพร้อมแล้วก็เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยก่อนเราจะไปรับชมนะครับผมแล้วก็ยังมีไฮไลท์ที่แบบมันเป็นไฮไลท์ที่ปัญญาอ่อนมากๆเลยนั่นก็คือนี่ครับเห็นไหมเรากดขายดูอันละเท่าไหร่ หกพันสองร้อยห้าสิบ คูณ สิบห้า แสนเพชรครับคอนเทนต์นี้ หนึ่งแสนเพชรห้าคลิกอ่ะหนึ่งแสนเพชรแอบอยู่ในคอนเทนต์เหมือนเอาเงินมาเผาคูณหนึ่งร้อยยี่สิบห้า เป็นแสนเพชรแต่เปิดได้แค่ห้ากล่องเดี๋ยวคุณรู้นะครับว่าดวงเราจะเป็นยังไงเรียกได้ว่าเจ็บปวดรวดร้าวอย่างแน่นอนนะถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยครับผม เอาละครับผมนั่นก็มาลุยกันเลยครับพี่น้องจ๋านะขออนุญาตเปิดก่อนเลยเรามาตีประดับแดงนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยประดับอีกาของเราเนี่ยนะครับอีกอันนึงเนี่ยผมรีเป็นป้องกันสามแล้วเหลือแต่อันนี้นี่แหละถ้าได้บวกเจ็ด สองอันอีกอันจะเป็นป้องกันอีกอันจะเป็นแม่นถ้าแม่นเราเอาลงสมรภูมิถ้าฟาร์มเราจะใส่ป้องกันนะครับเผื่อบวกเจ็ดไว้สองอันซึ่งตอนนี้เนี่ยนะครับมันจะมีอีกอันนึงก็คือเป็นการันตีนะที่ทุกคนรู้รู้กันอยู่นี่เราจะการันตีบวกแปดได้ถ้าบวกแปดได้นี่ได้เพิ่มมาอีกสามป้องกันนะเออแต่เรื่องของเรื่องคือมึงต้องตีบวกเจ็ดติดก่อนสิบห้าครั้งซึ่งผมตีไปแล้วเจ็ดครั้งนะครับถ้าวันนี้ดวงดีตีได้อีกแปดครั้งซึ่งเป็นไปไม่ได้หรอกเพราะผมเล่นมาสองเดือนผมตีตลอดเพิ่งได้แค่นี้นอกจากจะดวงดีแบบตีทะลุเจ็ดไปแปดเลยเป้งถ้างั้นได้แน่นอนแต่ถ้าเอาการันตีผมว่าคลิปนี้ยังไม่ได้แต่ถ้าได้เนี่ยคุณจะได้ป้องกันเพิ่มอีกสามหน่วยสามหน่วยนี่เยอะมากนะ full buff ผมอยู่ที่สามเจ็ดสองถ้าเราตีติดบวกแปดมันจะดันขึ้นไปเป็นสามเจ็ดห้าแล้วบวกออฟป้องกันอีกสี่ไม่รวมป้องกัน พี วี อี ป้องกัน พี วี พี คือเรียกได้ว่าป้องกันมึงจะเหยียบแบบตึงๆแล้วอะนะเออเพราะฉะนั้นแล้วก็อวยพรอวยจิตอวยชัยกันด้วยนะใช้สูตรสามสองห้าเลยนะครับต่านเขาเล่นแบบไวๆเขาไม่มีดึงเวลาเสียเวลาสามสิบสองไปครับบวกห้าเป้งเป้ง เป้งเป้ง เป้ง ดูซะจบไปหนึ่งชุดสามสิบสองบวกห้าชุดที่สองไปครับตีแบบชำนาญการเขาเรียกว่าตีแบบชำนาญการตีแบบชำนาญการ อุ้ย อุ้ย หวานคุณตอนนี้เริ่มเป็นรุ่นใหญ่ละรุ่นใหญ่ก็ต้องตีแบบรุ่นใหญ่เขาตีกัน ไปครับตีแบบรุ่นใหญ่ใจต้องถึงใจต้องแน่น อย่าถอยครับอย่าถอยไม่มีถดไม่มีถอยอยู่ละเดี๋ยวจะรู้ว่าวันนี้จะโล่งหรือจะจุกจะโล่งหรือจะจุกวันนี้เดี๋ยวรู้ โอ้โห ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเอ้ยจะโล่งหรือจะจุกเดี๋ยวก็รู้ ไปกันต่อ เรื่องแค่นี้อย่าให้มันเป็นประเด็น อย่าให้มันมาได้เป็นประเด็น อุ้ย โอเค มาแล้วเว้ยมันเริ่มมาแล้วเว้ยล็อตแรกส่ง ส่งของให้ลูกค้า เปิดก่อนเลยบวกสี่สิบเอ็ดชิ้นไปอย่ารีอย่ารออย่าชักอย่าช้า ไปครับ นิ่งไปครับ นิ่ง นิ่งไว้ นิ่งไว้ พอ งานมันไวไอเด็กคนเนี้ย งานมันไวไอเด็กคนนี้ บวกแปดมันเริ่มลำไรลำไรไม่ค่อยมีภาพนะผมว่าบวกแปด โอ้โห ผมขอเสี่ยงทีนึง อุ้ย เจ็ดเป็ด โอ้ย ไปหมดเลยโบหกสามวงกูไปเลย เบาเบาเบาน้องเบารอรอก่อน เบาเบาเบาเดินรอบเบาไว้ก่อนใจเย็นน้อง โอเคพอพอพอก่อนพอก่อนไปต่อครับสูตรสามสอง เป้งเป้งเป้ง เป้งและเป้ง ไม่ work แล้วไอ้เหี้ยสูตรสามสองกู มึงเพิ่งรู้เหรอแชทบอก เด็กมันกำลังขึ้น เด็กเดินกำลังส่งของ หยุด ไอเนี่ย work สุดสูตรไม้ตายตีกูเนี่ยมึง work สุด ไป สูตรสามสองอะของจริงของจริงก็เหี้ยละ เกือบสลบแต่กลับมาได้ เดี๋ยวผมจะเลี้ยงบวกห้าบวกหกไว้แล้วเดี๋ยวเราขึ้นบวกแปดกันไม่รู้จะถึงหรือเปล่านะ ต้องลองวัดดู อุ้ย จริงๆถ้าอัตราค่าเฉลี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะคุ้มนะ หรือเปล่า อุ้ยอันนี้มันให้แถมมันแถมมันแถม เท่าเดิมพาเพื่อนขึ้นหน่อยน้อง พอสูตรแบกอ่ะมันยัง work เว้ย โอเคไม่เป็นไรพอ โอเค โอเคนี่ผมผมว่าสูตรแบกอะตึง อืองั้นบทมันจะมามันก็มาเว้ยสูตรแบกอะ อืองั้นเผื่อน้อง เสีย อืม อืม ของแท้แท้วา รอบนี้ผมขอขึ้นบวกเจ็ดเลยเหล่านี้คือเหล่าผู้กล้าลุยเลยเพื่อนแปดไปเลย พอเพื่อนพอพอพอมึงสุดยอดละมึงสุดยอดละอีกที to the moon พอ to the moon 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 เราดูทรงก่อนว่ามันไปรอดป่ะถ้ามันไปรอดก็ให้มันไปต่อแต่ถ้ามันไปไม่รอดก็รอกูก่อน เอาไป ไป เห็นไหมกูบอกแล้วเมื่อกี้กูน่าหยุดถ้าหยุดมึงก็ยังมาเป็นวัตถุดิบให้พวกเหี้ยนี่มึงอะ to the moon เหี้ยอะไรสัตว์เจ็ดพอ ผมว่าเราแม่ง <laughs> น่าจะเหมือนเดิมว่ะรอบนี้น่าจะผิดหวังเหมือนเดิมผมค่อนข้างมั่นใจ ไม่ได้ละกูต้องขึ้นสักหนึ่งอันในนี้แล้วเมื่อกี้มันแบบเละแบบบวกห้าเละหมดเลยมันต้องไปต่อละต้องมีอันนึงไปรอบวกเจ็ดละจำไว้บวกเจ็ดติดเจ็ดชิ้นบวกแปด ก็กูบอกแล้วก็กูบอกแล้วมันก็ตามตามโผ เดี๋ยวนั้นนะมันพา to the moon หมดอะไอ้บวกเจ็ดเนี่ยเดี๋ยวผมจัดการให้มันขึ้น to the moon ให้เด็กๆขอหกให้พี่สักชิ้น ต่อ โอเค เจ๋งแล้ว เฮียวูวาม ยา อย่าเล่นกับระบบ อ้า ไอ้เหี้ยมึงสแต็กขนาดนี้กูล้มเหลวมาเยอะขนาดนี้มันต้องขึ้นบวกเจ็ดสักอันดิวะเหี้ยมึงจะบ้าเออเกมเหี้ยเนี่ยไอ้สัตว์มึงเล่นคนเดียวไปไปไป ดูท่าทางจะได้พักผ่อน นั่นไงดูจะได้ท่าทางจะพักผ่อนพี่ๆครับฝากกดไลค์ส่งซีดกันด้วยนะครับผมเตรียมละถ้ารถนี้แตกผมขึ้นแปดเลย มาไอสัตว์จบจบมึงกับกูถ้ากูขึ้นแปดแล้วเจ๊งนะรูเหลือง เอาหน่อยเพื่อนขอร้อง กูถามจริงไอ้เหี้ยเวลาเล่นเราอยากเลิกจริงๆเนาะ นะมึงเกี่ยวอีกไหม stack อะกูถามว่าเกี่ยวอีกไหม stack อะ อืมไป จบจบไป ล็อกไว้ทำป้องกันแล้วกัน เฮ้ยเอ้ย เกมไม่อย่างกาก ป้องกันสี่ปะ เหลือเชื่อ เออคนแม่งแช่งเยอะเกิน ก็ตามนั้นแหละเรื่องราวมันก็มีอยู่แค่นั้นแหละนะไปเปิดเครื่องบินต่อหาป้องกันก่อนครับ เนี่ยใครเอาบวกเจ็ดก็พอนะครับถ้าเป็นบวกแปดไปต่อผมบวกแปดผมหยุดเลยผมจะไม่เติมละไอ้แพ็คเหี้ยนี้ผมพอผมผมจบที่บวกแปดนะไอไอประดับอีกา สุดยอดน้องชายสุดยอดมากเลยน้องเชื่อขอให้เมื่อกี้มันเป็นการฟาดคอทั้งหมดไปแล้วเนาะอันนี้ไฮไลท์เลยห้ากล่องกลมๆเป้ง ถ้าได้ม่วงอันเดียวคือจบ ไปครับกล่องแรก ไข โอเคเกลือ คือถ้าไขแล้วดีมันจะเปิดขึ้น เปิดทีละ หกพัน บาทครับอันนี้คือ หกพัน บาท อืมเรียบร้อยซ้ำ ต่อไปครับ เปิด ไม่ออกไอ้เหี้ยเอ้ย ซ้ำครับกดครับ เปิด ซ้ำครับ ไปครับ ไอ้เหี้ยมึงไข่แรงๆดิเย็ดเป็ดซ้ำครับ แรงๆ และนั่นก็คือเรื่องราวของเรานะ แทบจะไม่ขยับตัวละครไม่เก่งขึ้นเลยอ่ะวันนี้ถ้าไม่ตีออฟบวกสี่ขึ้นมาโอเคคลิปวิดีโอนี้ก็คงจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมยังไงก็ขอขอบคุณทุกๆคนด้วยนะที่มารับชมในคลิปวิดีโอนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับเราด้วยนะครับและพี่ๆที่ดูสดอยู่ตอนนี้มึงไปดูคลิปด้วยนะเฮ้ยคลิปยอดวิวตกมีแต่ไลค์ต่อไปไม่มาไลฟ์สดแล้วนะทำแต่คลิปแล้วนะเหมือนเดิมนะกลับไปทำคลิปนะรอดูออนไลน์ดูออนไลน์กันประจำแล้วไม่ไปดูคลิปนะเออฝากด้วยครับผมสำหรับคลิปนี้คงต้องลากันไปก่อนครับผมสวัสดีครับ